เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ โอเคฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ Game Gaming th เช่นเคยและเช่นเดิมเลยเนี่ย โอเคครับ วันนี้ก็เราก็จะมาเอ่อโปรโมท channel นะฮะ เพื่อนเขาก็ขอมา ผมก็จัดให้นะ ขอมาจัดให้ฮะ โอเคฮะนะวันนี้เราก็มาดูกันที่เอ่อ channel ของ Ball Gaming th นะโอเค เป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลยนะครับสำหรับ channel ของเขาครับ ผู้ติดตาม สามสิบแปด คนนะฮะ เราไปดูนะครับ มีคลิปอะไรกันบ้างนะฮะ เอ่อ channel เขาจะทำเกี่ยวกับพวก skin นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบใน skin Minecraft ก็สามารถกด subscribe เขาได้นะฮะ อาจจะลง skin เยอะๆหน่อย เออ ก็มีที่เขาโปรโมท channel ของผมด้วยครับ อืม ก็ thank you มากๆเลย โอเคฮะ มีสอนทำฟาร์มไก่ด้วย โอเค มี skin ด้วยฮะ ส่วนมากจะเป็น skin นะฮะ มีสอนเรียงสี skin ด้วยนะครับ อ่า เป็นอะไรที่แจ่มมากเลย โอเคถ้าจะลองดูสักคลิปนะฮะ คลิปไหนดี คลิปแจก skin ดีกว่าเนาะ นะฮะ เขาก็สามารถ เอ้ย เขาก็แจก skin เทพๆไว้เลยนะ ขนาดผมยังต้องให้เขาแต่งให้นะครับ เขาแต่ง skin โหดมากเลยนะครับ คนนี้นะครับ ผมต้องชื่นชมเลย นี่ครับ ก็แต่ง skin นะฮะ นี่ครับ แล้วก็เขาก็แจกลิงก์ไว้ได้นะ นี่ครับ อืม อย่าลืมกดไลค์ให้เขาด้วยนะฮะ อ้าว what the เออ กดไลค์นะฮะ หรือใครแบบอยากจะติดตามของเขาเราก็กดติดตามไปนะครับ ปุ๊บ กดติดตามอย่างนี้ อ่า แล้วเราก็กดรูปกระดิ่งนะฮะ นี่ครับ เป็นการ subscribe นะฮะ อ้าว what the โอเค ขออภัยกันนะ ตะกี้ไปกดว่าวนี่ฮะ ก็กดกระดิ่งอย่างนี้นะครับ ก็ subscribe กันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนี่ครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบครับ ก็อย่าลืม subscribe ให้เขาด้วยนะครับ Ball Gaming th นะครับ อย่าลืมเลย โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เอา what